ยกปากน้ำนายกสมาคมพระเครื่องเมืองไทยนะครับ จะมาแนะนำพระหลักพันพุทธคุณหลักล้าน สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะอยากให้อาจารย์แนะนำหน่อยมีพระอยากแนะนำองค์ไหนให้สมาชิกมั่งครับ
ถ้ากรณีแนะนำเนี่ยถ้าหากว่าแขวน
อ่าฮะ
พระ ก็ แนะนำถ้าหากว่าชอบหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ย
ครับ
ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนี้ถ้าหากว่าไปเช่าโดยที่ไม่รู้จักเลยน่ะ
อ่าครับ
หนึ่งวัดประสาท
อ่า
ต้องระมัดระวังนะ
อ่า
เพราะว่าปลอม
อ่า
เยอะมาก
ครับ
ปลอมเยอะมากแล้วก็ที่ขายเนี่ยผมดูแล้วค่อนข้างจะไม่ไม่ไม่ใช่รุ่นนั้น
อ่า อ่า
เป็นรุ่นใหม่ที่เขา
อ่าต้องถามก่อนว่าหลวงปู่ทวดดียังไง
ก็หลายคนบอกว่าหนึ่งมีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ย
ครับ
เดินทางไปไหนปลอดภัย
อืม
หนึ่งปลอดภัย
ครับ
สองแคล้วคลาดเรื่องอะไรฮะเขาบอกเรื่องรถเรื่องอะไรต่างๆ
อ่า
ดีหมด
อ่า
ทำมาค้าขายดี
อ่า
แล้วเขาถือว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์
อ่า
พระโพธิสัตว์ก็ท่านจะต้องท่องนะโมโพธิสัตโตอาคันติวะอิติภควานี่คือพระโพธิสัตว์
อ่า ครับ
ท่านก็จะคอยคุ้มครองป้องกันภัย
อ่า
ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่ถ้าติดหลวงปู่ทวดไว้เขาว่าปลอดภัย
ครับ อ่า แต่ว่าบางคนเขาบอกว่าหลวงปู่ทวดไม่มีจริงอาจารย์ว่ายังไง
อ่าหลวงปู่ทวดเป็นอย่างนี้ฮะหลวงปู่ทวดถ้าถามผมในตำนานเนี่ย
อ่า
เอาเอาใช้คำว่าตำนานนะ
ครับ
ถ้าถามว่าตัวตนจริงๆเนี่ย
อ่า
อ่าไม่มี
อ่า
แต่มันเกิดขึ้นจากนิมิต
อืม
ของอาจารย์ทิมเนี่ย
ครับ
วัดช้างให้
อืม
แล้วก็บังเอิญไปตรงกับคุณอนันต์คณานุรักษ์
ครับ
ซึ่งเป็นคณบดี
อืม
ตอนหลังไปรู้สึกจะไปย้ายไปเป็นนายนายธนาคารที่ปัตตานีมั้งถ้าจำไม่ผิด
อ่า อ่าครับ
ฝันว่ามีพระแก่ๆนอนฝันว่า
อ่า อ่า
ให้ไปช่วยสร้างวัดที
อ่า
พอให้ไปสร้างวัดทีก็เดินทางไปก็จะไปเจออาจารย์ทิม
ครับ
ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยพระแก่ๆองค์นั้นเราบอกว่าให้เจอพระองค์เนี้ย
อ่า
ให้ตรงกับที่ฝันเนี่ย
อ่า
ก็ถามอาจารย์ทิม
ครับ
อาจารย์ทิมก็บอกว่า มีสถูป ก็พากันไปที่สถูป
อืม อืม
ขุดมาเจอบาตรเจอของ ไม้เท้าเจออะไรพวกนี้
อืม
มันเป็นอย่างนี้ที่มาตรงนี้
เจอของใช้เออตามที่ฝัน
ใช่ใช่ของใช้ตามที่ฝัน
อ่า ครับ
คุณอนันทนานุรักษ์ก็เลยบอกว่า ท่านบอกให้มาช่วยสร้างวัด ตอนนั้นวัด
อืม
ชำรุดทรุดโทรม
อืม
เป็นวัดอยู่แล้วละแต่ว่าชำรุดทรุดโทรมมาก
ตอนนั้นก็ชื่อวัดช้างให้
วัดช้างให้อยู่แล้วฮะ
อ่าครับ
ชำรุดทรุดโทรมมากเพราะอยู่กลางดงอิสลามเหมือนกันเนี่ย
อ๋ออ่าอ่าอ่า
แล้วก็ พอ ฝันเสร็จ อาจารย์ทิม
ครับ
กับอาจารย์นองเนี่ย
ครับ
ก็นั่งนั่งอะไรฮะเขาบอกนั่งรถไฟมาลงมากอกน้อย
อ่า อ่า
แล้วไปกราบนมัสการนะฮะหลวงปู่นาควัดระฆัง
อ่าที่เป็นหลานพุทธเจ้าโต
ครับ
อ่า
ก็ กำเงินไป
ครับ
ตอนนั้นพันกว่าบาทจะไปเช่าสมเด็จมาแจก
อ่า
ก็เลยอาจารย์นองก็บอกว่า พันกว่าบาท เช่าได้ไม่กี่องค์
อ่า
ก็เลยบอกว่ากลับไปสร้างพระ ที่เมื่อคืนฝันดีกว่า
อ่า
เรื่อไหม
อ่า
แล้วก็บอกว่าจะเอาตังค์ที่ไหนแล้วมีตังค์พันกว่าบาท
เออเออเออ
เนี่ยก็ ในนิมิตของอาจารย์ทิมก็บอกเดี๋ยวจะมีคนช่วย
อืม
เสร็จแล้วก็ไปเจอคุณอนันต์คณานุรักษ์
อ่า
ก็รู้ว่าทางวัดไม่มีตังค์ก็เลยรับเป็นนายทุน
อ่า
เป็นโยมอุปถากในการจัดสร้างหลวงปู่ทวดให้ออกทุนให้เอาว่างั้นเถอะ
อ่าฮะ อ่า อ่า
เสร็จแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านที่ยะลา
อืม อืม
เอาดินกากยายักษ์มาให้ที่วัด
อืม
แล้วก็ลูกศิษย์วัดก็ไปหาว่าน
อ่า
ก็จึงกำเนิดเกิดทำปีสองสี่เก้าเจ็ดขึ้นมาภายในวัด
อ่าเป็นเนื้อว่าน
เนื้อว่าน
อ่า
ยี่สิบบาทแป๊บเดียวหมดเลย
สร้างประมาณเท่าไหร่จำพอรู้ไหม
ต่อถ้าถามผมจะใช้คำว่า แปดหมื่นสี่พัน องค์
อ๋อตามพระธรรมขันธ์นะ
ตามพระกรรมฐานแต่ว่าผมว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยสร้างหลายวาระ
อ่า
เพราะว่าสร้างในทีเดียวมันไม่เสร็จ
อ่า
เอากองมวลสารต่างๆมาเข้าในพิธีเสก
อ่า
เสร็จแล้วพอหลังจากเสกพิธีเสร็จแล้วแจกจ่ายคนที่มาเช่าแล้วก็
อ่า
เอาผงที่เหลือทำไปเรื่อยๆ
อ่า
คือแจกเรื่อยๆแล้วไอ้เนื้อผงเนี่ย
อ่า
มาสิ้นสุดประมาณปี สองพันห้าร้อย
อ่า
ที่ทำปีเก้าเจ็ดเนี่ย
อ่าก็ทำไปแจกไป
มาสิ้นสุด ทำไปแจกไปฮะ
อ่า
ทีแรกเลยอะทำแล้วเนี่ย
อ่า
ให้บูชาเลย
อ่า
ยี่สิบบาทเนี่ยนะนี่คนข้างวัดจะให้ผมคนวัดจะให้ครับผมนี่แหละครับ
อ่า อ่า
ดีครับเข้ามาช่วยคอมเมนต์เสร็จแล้วก็ ก็เริ่มสร้างวัดไง
อ่า
มีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยเสร็จแล้วก็ไอ้ดินกากยายักษ์เนี่ย
อ่า อ่า
เขาบอกเป็นดินวิเศษ
อ่า
ซึ่งเอามาทำยาได้
อ่าต้องถามก่อนว่าสมัยสมัยสองสี่กว่าต่ำกว่าสองพันห้าร้อยเนี่ยยี่สิบบาทเยอะมากไหม
เยอะสิอูเยอะสิ
เอาแล้วคนชาวบ้านเอาเงินที่ไหนมาเช่ากันล่ะ
เยอะ ก็
เออ
ชาวบ้านสวนยางเนี่ยเศรษฐกิจเขาดี
อ่า